สวัสดีครับ ผมชื่อนายศราวุธ แสนพยุง เลขที่ 26 วันนี้จะมาอธิบายระบบจุดระเบิดด้วยอิเล็กทรอนิกส์ครับ เปิดสวิตช์ตำแหน่ง on ไฟขั้วบวกจากแบตเตอรี่จะไหลไปยังฟิวส์ควบคุม เข้าฟิวส์บวก B บวกของคอยล์จุดระเบิด ผ่านขดลวดปฐมภูมิ ไปรอลงกาวที่ทรานซิสเตอร์ กำลังสตาร์ทเครื่องยนต์เซ็นเซอร์มุมเพลาข้อเหวี่ยงจะส่งสัญญาณองศาเพลาข้อเหวี่ยง และสัญญาณความเร็วรอบเครื่องยนต์ไปยังกล่อง ECU เมื่อคำนวณองศาการจุดระเบิด เพื่อส่งสัญญาณไปยัง IGT 1 IGT 2 IGT 3 และ IGT 4 ไปควบคุมตัวช่วยจุดระเบิด 1342 ในหนึ่งรอบการทำงานของเครื่องยนต์ และมีสัญญาณ IGT ทับ 4 ครั้ง ส่งไปควบคุมการทำงานของตัวช่วยจุดระเบิดไปทรานซิสเตอร์ กำลังเกิดกระแสไฟ เคลื่อนส่งไหลไปกระโดดข้ามช่องว่างที่เขี้ยวหัวเทียน ตามลำดับการจุดระเบิด เมื่อมีการจุดระเบิดในแต่ละครั้ง วงจรในคอยล์จุดระเบิดจะส่งสัญญาณ IGF มายังกล่อง ECU เพื่อยืนยันการจุดระเบิดในแต่ละสูบ เพื่อเป็นข้อมูลในการสั่งจุดระเบิดในลำดับต่อไป ขอบคุณครับ